สิบเจ็ดสี่ครับ ปึ๊บ อ่า นิดเดียว
ต้องเบี่ยง
สนามที่สี่ชายเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า
สิบแปดห้าครับ
สิบเอ็ด ปี แมตช์ที่ สี่สิบแปด ณัฐวัฒน์ชัยทิติเมธาจากบ้านทองหยอด
โอ้โห สวยมากจังหวะนี้
กับทัชธรรมหมอประสิทธิ์วรสุภาพ จากสมาคมกีฬาแบดมินตันจังหวัดปทุมธานี
เปลี่ยนส่งหกสิบแปดครับ
ผู้ตัดสินคุณเศรษฐวุฒิมะปางหวาน สนามที่สี่ชายเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า สิบเอ็ด ปี แมตช์ที่ สี่สิบแปด ณัฐวัฒน์ชัยทิติเมธาจากบ้านทองหยอด
เปลี่ยนส่ง สิบเก้า
กับ ทัชธรรมหมอประสิทธิ์วรสุภาพ
หก
จากสมาคมกีฬาแบดมินตันจังหวัดปทุมธานี ผู้ตัดสินคุณเศรษฐวุฒิมะปางหวาน
เตี้ยงเตี้ยงตีแบบไหนวะ
เร็วขึ้นชั่วโมง
เร็ว
เร็วจากครึ่งชั่วโมงเพราะนี่นี่คู่ต่อไปเที่ยงครึ่งอ่ะเนี่ย เที่ยงครึ่ง ก็แต่ก็สูสีแหละเพราะว่าตอนแรกก็ เดี๋ยวหญิงสิบห้า บา
สนามที่หนึ่งชายเดี่ยว ขอโทษค่ะ หญิงเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า สิบเอ็ด ปี แมตช์ที่ สี่สิบสอง ณัฐพัฒน์เอโกบลจากเราหจิตไปสปิริตลำพูน กับ นันพัฒน์การนิธิวัฒน์จากพัฒพัฒน์ ผู้ตัดสินคุณคงสิทธิ์ตั้งวิวัฒนากร
นิดนิดอ่ะ นิดนิดอ่ะบวกลบนิดหน่อย
สนามที่หนึ่งหญิงเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า
เนี่ย
สิบเอ็ด ปี แมตช์ที่ สี่สิบสอง
เที่ยงครึ่งคู่แรกอ่ะ
ณัฐพัฒน์เอโกบลจากเราหจิตไปสปิริตลำพูน กับนันพัฒน์การนิธิวัฒน์จากพัฒพัฒน์
เดี๋ยวต่อไปเป็นยูสิบห้า
ผู้ตัดสินคุณคงสิทธิ์ตั้งวิวัฒนากร
ใช่ไงก็ถึงบอกว่าแม่ง จะไปเดินเซเว่นได้
ได้
ไป
เซเว่น
ไปปุ๊บก็เที่ยง มันเร็วกว่าใช่ไหม ไอเราก็เอาขึ้นมา
โอ้เร็วกว่าเร็วกว่า
ไอเราก็ขึ้นมาเอา
เร็วกว่าประมาณยี่สิบสามสิบนาทีแล้วเนี่ย
เห็นพ่อเอกถ่ายรูปแล้วตายแล้ว
<laughs> จบจบแล้ว
จบแล้ว
ดูไลฟ์
เอเห็นไอ้แบมไหม
ไม่เห็นเลยค่ะ กำลังกำลังวุ่นวายกับเรื่องของเสียงอยู่ระบบเสียงมันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่
มันไม่รู้มันหายไปไหนนะหามาตั้งนานแล้ว
มีโทรศัพท์